จ๊ะเอ๋สวัสดีทุกคนนะคะ
โป๊ดเนี่ยมีคำหนึ่งของผู้ใหญ่คนหนึ่งที่โบ๊ทได้มีโอกาสรู้จักตอนบริษัทที่ทำบริษัทของฝรั่งคนล่าสุดของออสเตรเลียเนี่ยเขามาติดต่อทำอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะเหมือนกับแบบเป็นฟรีแลนซ์ แล้วเป็นจังหวะที่โบ๊ทอ่ะ ติดต่อกับมิสเตอร์แล้วโบ๊ทกำลังลังเลเป็นช่วงที่ลังเลมันเป็นช่วงที่แบบมิสเตอร์เนี่ยเขาจะตกลงจะไปแล้วแบบจะแต่งงานแล้วนะแต่โบ๊ทลังเลว่าเอ๊ะจะไปแน่จะไปดีไม่ดีว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงเพราะว่าอ่านข้อมูลเยอะทั้งที่ผู้หญิงถูกหลอกแล้วก็ข้อมูลดีๆก็มีเยอะนะพี่เขาก็พูดมาว่ามันอยู่ที่เรานะ ตัวโอกาสอ่ะ มันเข้ามามันไม่ได้เข้ามาหาทุกคนไม่ได้มาบ่อยๆด้วยเวลามันมาถึงแล้วเนี่ยเห็นหางไวๆอยู่เนี่ยเราจะคว้าไว้หรือเราจะปล่อยให้มันผ่านไปแล้วมันเมื่อไหร่มันจะเข้ามาอีกก็ไม่รู้โอ้ก็เลยมาคิดเอามาคิดไง แล้วก็จนมีถึงทุกวันนี้ตัดสินใจว่า ในเมื่อเราพิจารณาแล้วส่วนหนึ่งเพราะว่าโบก็ไม่ได้แบบหลับหูหลับตาเลือกนะเพราะกว่าจะเลือกมิสเตอร์นี่ก็ติดต่ออยู่หลายคนเหมือนกันนะ <laughs> ใช้ความคิดในการเลือกแต่นี้พอมันถึงเวลาจริงๆว่ามันจะต้องออกจากประเทศไทยจริงๆอ่ะมันก็เลยเกิดว่าเอ๊ะเอาแน่ไม่เอาแน่ไง โบก็ ไปนึกถึงตัวเองว่า มันก็เหมือนกับเรายืนอยู่ที่เหวแต่เรายังไม่ได้ไปอยู่ที่ขอบขอบเหวเราแค่มองเห็นขอบเฉยๆว่าข้างหน้ามันเป็นเหวถ้าอีกหนึ่งก้าวเท่านั้นเองอ่ะถ้าเราก้าวไปอีกหนึ่งก้าว เราก็จะได้เห็นว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันมีทางให้เราเดินลงไปหรือว่ามันเป็นเหวแบบก้าวไปแล้วตกเลยถูกไหมแต่มันยังไม่ทันตกไงมันแค่ก้าวไปเพื่อจะเห็นแต่ถ้าเราตัดสินใจไม่ก้าวอ่ะอีกก้าวเดียวอ่ะแต่เราย้อนหลังหันหลังเดินกลับอ่ะ เราก็อาจจะหลุดลอยสิ่งที่ดีๆที่มันอยู่ข้างหน้าเราอ่ะมันก็อาจจะหลุดลอยหายไป ในพริบตาได้อันนี้คือสิ่งที่โบ๊ทคิดไงโบ๊ทก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อเราพิจารณามาแล้วเบื้องหนึ่ง <laughs> ว่า มันไม่ได้เลวร้ายนะมันก็เหลืออีกก้าวหนึ่งแล้วโบ๊ทก็เลยตัดสินใจก้าวจนตอนเนี้ย10 ปี <laughs> จากที่ผ่านมานะ โบ๊ทมองว่าในส่วนตัวของโบ๊ทนะ โอกาสนะที่หลายๆคนพูดว่าทุกคนน่ะมีโอกาสที่แตกต่างกัน มันก็อาจจะจริง มั้งไม่รู้นะผมไม่รู้ในความสัตย์จริงในความคิดของโบ๊ทณวันนี้เพราะสมัยก่อนโบ๊ทก็คิดเหมือนกันว่าโอกาสของแต่ละคนไม่เท่ากันแต่จากที่ผ่านมาพิจารณาจากงานที่ตัวเองทำด้วยจนทุกวันนี้ที่นั่งเฉยๆไม่มีงานทำเนี่ย มันเป็นเพราะตัวเองเลือกเองและตัดสินใจเองนั่นคือ โบ๊ทเลือกโอกาส เอง ก้าวเข้าไปหาโอกาสด้วยตัวเองแล้วก็ เลือกที่จะทำเองว่าฉันจะทำอะไรแบบไหน แต่ความพร้อม ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันบางคนเขามีเท่านี้เขาบอกเขาพร้อมบางคนมันต้องมีเท่านี้เขายังไม่พร้อมก็มีไง โบทว่า มันขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนมากกว่าว่า คุณมีความคิด ความกล้า ความกลัวแค่ไหน ที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสักอย่างหนึ่งอ่ะ ซึ่งโบก็เคยมีความกลัวทำให้มันหายกลัวแล้วก็มีความกลัวแล้วก็ไม่กล้าทำเพราะว่า กลัวว่าทำไปแล้วมันจะแย่ลงกว่าเดิมเลยทำให้เราไม่ทำแต่คนที่เขาทำโบเห็นคนหลายๆคนที่เขาสำเร็จนะโบก็ชื่นชมนะแล้วก็มองว่าถ้าเราคิดได้อย่างเขาแล้วเรากล้าที่จะทำมันพังก็ช่างหัวมันอย่างเงี้ย แต่เราไม่ใช่ไงเราไม่กล้าที่จะทำแล้วให้มันพังกับสิ่งที่ผ่านมาของเราอ่ะมันก็เลย ไม่มีอะไรที่ดี ดีสำหรับเรานะที่เรามองว่ามันควรจะดีกว่านี้แต่มันไม่ดีนะแต่มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะทุกๆคนเลือกเองนะ เลือกไปหาโอกาสและอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่มันเกี่ยวข้องหรือปัจจัยอื่นๆมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้โอกาสนั้นหรือไม่ได้แต่จากเราเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นเราต้องก้าวไปก่อนไปก้าวไปหามันก่อนและอีกส่วนหนึ่งมันเป็นปัจจัยประกอบกันนะไปแหละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ